สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเอาใหม่ทางนี้นี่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  เอาไปทางนี้ ทางนี้นี่นี่นี่ ตรงนี้อ่ะตรงนี้ตรงนี้ อันนี้ดีกว่านี่ดีกว่า เดี๋ยวดิ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมไว้ครับ
ปีค่ะ
เย้ แล้ววันนี้เราก็อยู่กับไมค์ครับไม่บอกดีกว่าเดี๋ยวลองเล่นก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเฉลยให้วีรู้
แหมไม่รู้เลยมั้ง ตอนเข้ามา unfair happy เนี่ย happy มากมั้งหึเนี่ย The Happy Well อ่ะฮะ
ก็แบบนี้โดย The Happy Well หนึ่งนะครับผมก็ไปโหลดเล่นกันได้เป็น
คงจะ happy แหละ
แมปไม่ยุติธรรมตอนสาม ด้วยความที่เป็น map ที่ไม่ยุติธรรมนะฮะแล้วเราก็โหลด map ใหม่มาเล่นในธีมของอวกาศนะครับก็ความไม่ยุติธรรมนั้นเป็นยังไงครับ
มันไม่ยุติธรรมเลยค่ะ มันมันมันไม่ได้สร้างมาเพื่อเรา มัน มัน มันไม่ happy เลยค่ะ
มันสร้างเพื่อเธอแหละเอาจริงๆ
ความสุขของคนดูก็จะทำค่ะ
นี่สวยเฉยโอเคไปครับเดี๋ยวไปเล่นกันดีกว่าผมว่ารู้สึกว่ามันจะเป็น map ใหม่มากๆเลยดังนั้นผมไม่คิดว่ามันจะยากเท่า map เก่าๆโดยปกติแล้วไม่ยุติธรรมนั้นคือเราต้องผ่านไปในแต่ละด่านละด่านให้ได้จนถึงจุดจุดหนึ่งนะฮะไม่รู้ว่าจะจบยังไงและเป็นยังไงบ้างงั้นเราไปเริ่มกันเลยครับผม
เอ้ย ครับ
มา เริ่มจากกล่องข้างหน้าเรานะครับเป็นยา Parallel Universe แต่ว่าแบบนี้มันสร้างมาเพื่อเธอเว้ยดังนั้นถ้าเป็นเธอเธอทำยังไง
เอ้ย เอ้ย เขาไม่เก็บไง
แล้วไงต่อ
เราต้องเดินตามช่องสีขาว
อ่ะฮะแล้วกล่องนั้นไม่เปิดเหรอ
ไม่เปิด
เนี่ยไม่เอาเหรอ
ไม่เอา
อ่ะแล้วไงต่อ
ว้า
เปิดไหมตกลงเปิดไหม
ไม่เปิด
แล้วไปไงไม่เปิด
ทำไงดีอ่ะ ไปแบบเร็วๆได้ไหม โอเคเขายอมเปิดก็ได้เธอเปิดดิ ถ้าเขาเอาจริงเขาถอดรองเท้าเห็นปะ
อ่าฮะ
ถ้าเขาไม่เอาจริงใส่รองเท้า ใส่รองเท้าก่อน
อย่ามาอ้าง <laughs> อย่ามาอ้างอย่ามาใช้ข้ออ้าง เออ โอเคลองแล้วกันนะกินก่อน ยา Parallel Universe อุ้ย อุ้ย หน้ามืดตามัว
ตาย ตาย
โอเคห้ามกิน
นั่นไง นี่ ทำไมมีอันเดียวอ่ะ
มีแค่อันเดียว
ต้องเอาไปทุบ ทุบดาวหรือเปล่า
ดาวไหน นี่เปล่าเธอ
เคาะแล้ว
มันมีปุ่ม Secret Method อยู่เนี่ยปุ่มลับ เฮ้ย
อ้าว
นี่ไงมีเรือมา
เฮ้ย รอด้วย เอ้า
เฮ้อไปเร็วมาแล้ว
อุ้ยมันปิดไปแล้ว
มาขึ้นนั่งนั่ง เจ
ไปเลย
ไปต่อ
เฮ้ยเราเราต้องเอาเมื่อกี้มามาเคาะแน่เลย
เขาอะไร
เคาะหัวเธอมั้ง
<laughs> เอา
อ๋อแล้วเราต้องไปไหนอะ
มันมาได้แค่นี้ มันเลี้ยวได้นี่ นี่เหรอ ฮะ มีพ่อค้าให้แลกของเหรอ นี่อะไรอ่ะเธอ Open Roof กล่องเหรอ
สเปซตาร์
Space Star นี่ไงเอาทำอะไรอ่ะ เนี่ยมา Space Star เขาบอกให้ไปเคาะอันเนี้ยคืออะไรอ่ะ เฮ้ย please press in emergency ถ้ามีเหตุด่วนให้กด มีห้องล่างด้วยเธอ
ว้าว อันนี้เหมือนเป็นห้องวิจัยในอวกาศนะคะ
มีกล่อง แต่ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ไม่มีอะไรเลยจริงๆ มีเพื่อนด้วยอ่ะ
กลับไปเอา Space Star ก่อนไหม
นั่นน่ะสิแต่กลับไม่ได้แล้วนะ
เขากลับไปเอาแป๊บนึง เขากลับได้
กำแพงมันปิดไปแล้วอ่ะ
ไม่ปิดนี่ไง
ปิด ไม่ได้แล้ว
ไปตายเหอะงั้น
เอ้า
เก็บมา ไปไปตามมาตามมาน้อง
รอด้วยรอด้วย
ชิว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 อันนี้ชิวชิวเลย เออ แล้วก็ขึ้นไปเอาของ
มองนานๆคนสวยถึงมองนานๆ เฮ้ยเฮ้ยมองนานๆ
โอ้ย
คนสวยถึงมองนาน
แล้วทำไงอ่ะ
ๆ โอ๊ย
ให้เคาะออกอ่ะเคาะเคาะ เคาะไงอ่ะ เฮ้ยหรือว่าต้องวางไว้บนนี้อันหนึ่งอันนี้อันหนึ่งปะ ไม่เกี่ยว ลงดิ เราต้องกระโดดกลับปะเธอ
รถกลับเหรอ
เฮ้ย
ไปไหนอะ
เหมือนเขาล่วงแต่เหมือนมันย้ายทางให้เขาอ่ะ
มองนานๆ คนสวยถึงมองนานๆเฮ้ยเฮ้ยมองนานๆ
เฮ้ย
คนสวยถึงมอง
โอ้ เนี่ย ไปขับไป <laughs> ไปตรงนู้น เออขับซะบ้าง ไม่ใช่ป่ะแล้วพอเราเนี่ยเธอดูนะเดี๋ยวเขาโดดให้ดูเฮ้ย เนี่ย
เฮ้ย
แล้วไงต่อ
เธอไปเก็บของในกล่องใหม่ดิ อะ
เฮ้ยหรือมันจะมีของโผล่มาอันใหม่เปล่าเองเขาเองเขาเองเขาเอง
แล้วเมื่อกี้มันฟุบไปเพราะอะไรอ่ะ
เฮ้ย ก็นี่ไงเขาหลอกล่อมันไง
อ๋อ
เฮ้ย เฮ้ยมันเป็น Space Star
เป็นอะไร เออ
เฮ้ย
Come on เปวเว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 ว
มามามา เฮ้ย อ่า เฮ้ย
โอ้จุ
ได้ Space Star มาเฮ้ย เฮ้ย
เออเอามา
เฮ้ย อ่าแล้วไงต่อทีนี้
อ่าเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเก่งมากแสนรู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเพิ่ง อะไรนะ
ฮะบอกว่ารู้มากรู้มากนะเธอเนี่ย
อ๋อโอเคโอเคนี่ก็ Space Star เธอมีสองอันน่ะ คืออะไรอ่ะเอ้ยเดี๋ยวนะขอนั่งเรือแป๊บหนึ่งนะอย่าเพิ่ง
เฮ้ยเอาเอาเอาให้คนนี้ปะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ข้างในนี้ไม่มีปุ่ม
นี่ไงคนนี้เขาบอกว่าอยากได้ Space Star อะไรสักอย่างเนี่ย
เขาคุยกับเราเหรอ
ใช่เขาบอกว่าให้วางบน hopper อ่ะ
ไหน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  อ๋อมันมีแชทให้คุยเหรอ
มี
อ๋อเนี่ย star นี่ไงนี่ไงเขาบอกว่าอยากจะผ่านอย่างนั้นเหรอนายต้องเอา Space Star อืมกี่อันก็ไม่รู้อะนะเอามาใส่ที่ hopper ข้างล่างนี้แล้วนายจะผ่านไปได้ กี่อันน่ะ ใช่มีสองอันในงับลุง ทำไงต่อ
ลุง ลุงเฮ้ย
เฮ้ยหรือว่าเราต้อง เอาอันนี้มาหนึ่งอันด้วยปะ เราต้องเก็บอันนี้มาปุ๊บใช่ปะแล้วเราก็
อ๋อ
แล้วเราก็มากล่องมันจะรีอีกงี้เหรอ นี่ไงได้ star มาหนึ่งอันเธอ
โอเค
ฮะ
เอ้า
เขาใส่ยาไปเขาไม่รับอ่ะตาลุงคนเนี้ย
เธอลองขับเรือกลับดิ
อย่างงี้อย่างงี้อย่างงี้
ยังไงนะ
คือไอเนี่ย เราต้องออกมาก่อนใช่ไหมเขาบอกว่าเราต้องเคาะให้มันเป็น Space Star ใช่ไหมซึ่งหมายความว่า
ใช่
พอมันอยู่ในกล่องอ่ะมันจะได้ Space Star มันอาจจะต้องเก็บใส่กล่องอีกรอบนึงหรือเปล่าเพื่อให้มันเคาะเป็น star ออกมา เฮ้ย โอเคยัดใส่กล่องเหมือนเดิมแล้วเราก็เอาของบางอย่างมาแล้วลองดู เอายาไปแทนอันนี้ไงเออลอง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  เดี๋ยวไปดูซิยามันจะกลายร่างเป็นอะไรปะ อ่ายาเป็นดาวแล้วอ่ะลอง
อะ
เฮ้ยไม่แน่ไม่แน่เก็บยาปุ๊บใช่ปะ
โอ้ย
เราไปเก็บไอ้นี่ด้วยปุ๊บ
อือหือ
แล้วเราอ่ะก็ไปเปิดนี่ เฮ้ย เก็บปุ๊บเอายาใส่ปุ๊บแล้วทีนี้ไม่แตก ปุ๊บเอาของใส่แทนดาว เอาละ
นะ
หยิบบล็อกมาเลย เดี๋ยว งงอ่ะ เฮ้ยลืม เดี๋ยวนะหวังว่าจะไม่ร่วงนะ เฮ้ยทำยังไงล่ะ เอ้าที่นี่มันไม่วาร์ปให้ด้วยเธอ
เฮ้ยเธอมันคือไม่ยุติธรรมไม่ใช่เหรอ ไม่ยุติธรรม
เราไปแบบไม่เอาอะไรเลยปะ
<laughs>
ไม่เอาอะไรทั้งสิ้นไม่เล่นแล้วแค่นั้นแหละ
เราจะไปไหนอ่ะไม่เอาอะไรเลย อาจจะ
ไปท่องอวกาศกันเถอะ
แต่ต้องคิดปะเขาคิดไม่ออกแล้วอ่ะ
งอแงแล้ว
ดอกไม้มันล่องลอยจากหายวอนสายลมช่วยพัดหวนคืนกลับมา
พูดขึ้นกลับมา
เฮ้ เฮ้
รักฝังตึงใจในหัวใจยังห่วงหา
เอ๊ะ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 
คิดถึงเธอในทุกดึกอ่อนล้าหัวใจสุดฟ้ายังคงรอพบเจอเฮเอิงดอกไม้หอมยาวอยู่ช่วยใจแต่ไหวที่กำเนิดจากเค
เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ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 เฮ้ย
เดินจากไป ไม่ห้ามเลย
มันอ่ะ เฮ้ย
กำลังซึ้งเลย
เฮ้ยไม่ไหวว่ะมันไม่ทันเลย
โอ้ ย
คือไม่รู้จะคิดยังไงแล้วไม่ต้องคิดอะไรก็ไม่ผ่านอ่ะคิดก็ไม่ผ่าน ที่ดีมากดีมากเออต้องอย่างนี้สิเออ โอเค ใส่ไปแล้วลองกินยายูนิเวอร์อีกรอบตอนแรกกินตรงนี้อ่ะ เนี่ยหาย หายจริงด้วย
อือหือ
ลองดูที่มีอะไรเปลี่ยนปะ
โอ้
บล็อกมันแตกอยู่ดีอ่ะ
ย
เขาลองไปดู YouTube ดิว่าเขาผ่านกันยังไงวะ What เดี๋ยว เธอ ทำมานี่ดิ
อะไรเหรอ
ตามมา
เราคิดเยอะกันไปเหรอ ไป
คือตรงเนี้ยมันมันเปิดกล่องตรงนี้ได้แล้วก็เอาดาวใช่ปะ
อ่ะ
แล้วเธอเห็นตรงนี้ปะข้างหน้าเราเนี่ย
อ่ะฮะ อ่ะฮะ เออ เราคิดเยอะกันไปจริงๆอ่ะ
แล้ว เราขึ้นไปนี่ใช่ปะ หนึ่งอันใช่ไหม แล้วเราก็เอามาให้ตาลุงคนนี้ เรียบร้อย
อ่ะ
คุณผ่านได้
เราคิดเยอะเกินไปหรือเปล่า แค่เนี้ย จบแล้วเหรอ
เอ้ามันมีแบบเดียวเหรอ
เออ
คือ เราไปดูเฉลยมาถ้ากับเราผ่านใช่ไหม มันไม่ไหวอ่ะเราทำทั้งหมดไปเพื่ออะไรวะก็ถามจริงเราคำนวณทุกอย่างเลยนะเว้ย
แต่แต่การที่เราไปดูเฉลยเท่ากับเรายอมแพ้แล้วเพราะฉะนั้นเราเฟลครับ
คือ เราเล่นไปชั่วโมงครึ่งชั่วโมงกว่าๆเพื่ออะไร เขาว่าในภาพจำเขาอะมันคือ map ไม่ยุติธรรม map แรกอะเข้าใจปะ
อืมจริง
เขาภาพนั่นคือภาพจำเว้ยเราก็พยายามนึก
นึกว่าแบบว่า เออ จะมีอีกหลายด่านอะไรเงี้ย น่าจะง่าย
แล้วคือด่านเดียวจบ โอเคงั้นก็สำหรับ map ไม่ยุติธรรมวันนี้ก็ถือว่าเราเล่นไม่ผ่านแล้วกันเนาะเล่นไม่ผ่านเนาะเพราะว่าแบบเราไปดูเฉลยมาแล้วก็
ๆ fail
นั่นแหละเราไม่ไหวแล้วเราปวดหัวแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนหน้าไม่รู้ว่าจะมีแมปไม่ยุติธรรมอีกไหมแต่รู้สึกจะมีอีกนะเจอกันใหม่เกมหน้าครับบ๊ายบาย